สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะคะ คลิปนี้เราจะมาสรุปเลขเด็ดงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะแนวทาง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขอาจารย์คนแรกกันเลยนะคะ อันนี้กลับหัวกลับหางเพราะว่าเป็นกล้องหน้านะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตกลับกล้องนิดนึง อ่ะอาจารย์คนแรกนะคะ อาจารย์หง อาจารย์หงที่ขอเลขกับต้นกล้วยเนาะ งวดที่แล้วเข้านะคะ งวดที่แล้วเข้า นี่งวดที่ 16 กันยานี่เข้า อันนี้ให้วันที่ 19 กันยา 66 นะคะ ก็เลขที่ได้ก็คือนี่ค่ะ 153 158 270 เด่นในวงเล็บ 3 แล้วก็ 73 นะคะ อาจารย์หงนะคะ คนแรก ต่อไปก็จะเป็นลุงขายกาแฟเนาะ ขายกาแฟหรือขายน้ำที่อยู่ที่หลักกิโลนะ อันนี้เป็นเลขความฝันของลุงนะคะ ก็ให้มา 41144 อาจารย์นิรนามให้ 817เฮ้ย 817 ตรงกับทะเบียนรถรัชนีเลยค่ะ 817 อ่ะปล่อย 19 กันยานะ 817 เป็นทะเบียนรถใหม่ที่เราเพิ่งเปลี่ยนจากป้ายกรุงเทพเป็นป้ายโคราชนะคะ ได้มา 3817 เลยค่ะ เฮ้ยตรงกันเลยอะ่ะ แล้วที่สำคัญคือ 817 เนี่ย ก็จะตรงกับหลักกิโลอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อีกฝั่งหนึ่งที่จับคู่เอาอะนี่ค่ะ หลักกิโลด้านนี้คือสนมกับรัตนบุรีเนาะ งวดที่แล้วออก 812 นะคะ งวดนี้ มันตรงกับทะเบียนรถรัชนีเลย 817 นะมาถึงกลับเอาเขาเรียกอะไรนะ จับคู่อะจับคู่ 81 แล้วก็มา 7 ตรงกันเลยค่ะ ตรงกันเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูอาจารย์คน ต่อไปก็แล้วกัน ต่อไปก็จะเป็นอาจารย์เดียว อาจารย์เดียวให้มา 652 กับ 740 นะคะ ปล่อยเมื่อวันที่ 19 กันยาเช่นเดียวกัน อาจารย์เดียว อาจารย์แนว ก็เป็นแค่แนวทางเนาะ ต่อไปเป็นเลขของอาจารย์สมชัยที่ถูกหลายงวดมากนะจ๊ะ เลขปิงปองแกจับได้ 435 แล้วก็ 53 เลขธูปจุดได้ 432 เซียมซีจับได้ 90011 แล้วก็ข้างล่างนี่น่าจะเป็นเลขฝันหรือเลขอะไรของแกสักอย่างนี่แหละได้ 77 แล้วก็ 74 นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าเหมือนกันนะคะสำหรับอาจารย์สมชัย ต่อไปเป็นเลขอาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อมอันนี้รู้สึกว่าจะปล่อยตั้งแต่อยู่ที่บ้านเนาะ ได้108กับ597แล้วก็47น่าจะเป็นเลขฝันนะคะเลขฝันให้วันที่21กันยา ต่อไปก็คือน้องนโมกับปูนะคะน้องนโมกับปูงวดที่แล้วเข้านะคะแต่ว่างวดที่แล้วต้องจับคู่เอาเนาะงวดที่แล้วให้มา4ตัวเราจับคู่เอานะคะ งวดนี้ให้มา074แล้วก็91 074 91ต่อไปเป็นของอาจารย์ไม่ใช่ต่อไปเป็นของช่างจรวดนะคะช่างจรวดให้มา790 40 790กับ40นะคะให้22กันยานะคะก็เลขอาจารย์หลายๆท่านก็จะตรงกันก็มีเหมือนกันนะ วิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะรักชอบ อาจารย์คนไหนนะคะอยากตามอาจารย์คนไหนก็เป็นแค่แนวทาง ต่อไปอาจารย์ป้อมหลักกิโลลำดวนนะคะได้มา562 052แล้วก็31อันนี้ให้22กันยา อันนี้เข้าทรงเนาะเข้าทรงที่หลักกิโลลำดวนที่แบบว่าตั้งศาลผิดใช่ไหมอันนี้ เรารีบไปแก้บนปวดหัวมากประมาณนั้นรีบไปแก้บน ต่อไปเป็น หมอทรงแม่แมวที่ไปจากโคราชเนาะเน้นเลยค่ะเน้นเลย2ตัว เอ้ย6ตัวเนี่ย932 715นะคะ932แล้วก็715นะคะ ให้วันที่23กันยา หมอแมวมาจากโคราชก็แกก็ไป เกือบทุกงวดเหมือนกันสำหรับหมอแมว ต่อไปก็เป็นอาจารย์ไพลินนี่อาจารย์ไพลินงวดที่แล้วก็เข้านะงวดที่แล้วก็เข้าโอ้โหงวดนี้ให้เลขน้อยมาก นะให้เลขน้อยมาก ให้วันที่23งวดนี้ของอาจารย์ไพลินให้มา016กับ69บอกเลยว่าเลขอาจารย์ไพลิน69ตรงกันเลขธูปที่รัชนีไปจุดที่ หน้าท้าวเวสสุวรรณสีชมพูที่อยู่ที่คอนบุรีเนี่ยเนาะ คือเป็นเขาเรียกอะไรงวดแรกเนาะที่เขาเปิดให้บูชานะสำหรับ ท้าวเวสสุวรรณ เอ้ยขอประทานโทษพระพิฆเนศค่ะพระพิฆเนศขอโทษพระพิฆเนศองค์สีชมพูอ่ะ รัชนีจุดธูป ได้169หรือ196นี่แหละที่สำคัญธูปแตกผ่ากลางข้างหลังอ่ะเราก็งงไม่แตกแปลกๆนะ ของอาจารย์ไพลินนะคะ ต่อไปของ อาจารย์จะเด็ดสดๆร้อนๆเลยค่ะอาจารย์จะเด็ดเมื่อคืนนะคะเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลย30กันยาให้มา30กันยา อาจารย์จะเด็ดก็62 92 60 90 66 99เนาะ ก็คล้ายของเราอยู่แหละของเราก็96เลขธูปเลขธูป นะจ๊ะเนี่ยของอาจารย์จเด็ดของอาจารย์เด็ดก็เข้ามา3งวดติดแล้วงวดที่แล้วก็ไม่เข้าแต่ก่อนหน้านั้นอะเข้า3งวดติดนะ สุดยอดสุดยอดนะคะ รักชอบชอบไหนรักชอบอาจารย์ท่านไหนก็ ติดตามเอาค่ะ ต่อไปล่าสุดค่ะล่าสุด ของอาจารย์ป้อมล่าสุดเหมือนกันเข้าทรงเมื่อคืนนี้เหมือนกันนะคะคืนที่30กันยา ก็ได้มา628 847ขอโทษค่ะ628 874แล้วก็81นะคะ ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้นะคะ หมดแล้วนะคะ ก็คอยดูแล้วกันว่าของอาจารย์ท่านไหนจะเข้านะคะ ถามว่ารัชนี ซื้อเลขไหนนะคะก็ รัชนีจะซื้อเลขทะเบียนรถเนาะทะเบียนรถซื้อลอตเตอรี่เอาไว้นะคะทะเบียนรถ แล้วก็เลขปิงปองที่จับได้ที่ศาลยายคอกที่ คอนบุรีแล้วก็ เลขปิงปองที่จับได้ที่ องค์ พระพิฆเนศสีชมพูคือ มันสำคัญอยู่นิดนึงคือมันจับได้เลขตัวเดียวกัน ที่ศาลพี่อ๋อเป็นคนจับ ได้674ไหม แล้วก็ที่องค์พระพิฆเนศองค์สีชมพูรัชนีเป็นคนจับได้647คือมันจะกลับกัน2ตัวหลังอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ย <laughs> น่าลุ้นน่าลุ้นแต่เลขทะเบียนรถที่ซื้อก็คือ ตอนที่ได้ป้ายกรุงเทพอ่ะ คือเขาออกค่ะคิดว่ารถคันนี้น่าจะหมานแหละ เราก็เลย จัดไปเลขทะเบียนรถนะคะแล้วก็เลขเตียงนอนพ่อ ประมาณนี้แหละค่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ